โอ้ชาเอมเว้ยอีกตัวก็บานในวาไงเพื่อน เออลืมโทษ <laughs> กำลังคิดอยู่เอ๊ะอีกตัวอะไรวะ โอเคแล้วก็เพิ่ม stack ไปอ่ะลองดูว่าผมมาว่ามันจะโหดหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็โหดอยู่นะใช่ไหม มันน่าจะได้อยู่นะ เก่งไหมครับบันเก่งอยู่ครับเก่งอยู่ครับ buff มันหายเมื่อโดนตีหรือเปล่าครับผมนะ คือ buff มันหายเมื่อโดนตีก็จริงแต่ว่า buff มัน stack ที่มันได้มันถาวรไง หมายถึงว่า stack นักล่า stack ที่ มันเพิ่มตัวเองอ่ะมันแปะถาวรเว้ย หมายถึงว่าเจ้าตัวเนี่ยครับเจ้าตัวที่เพิ่ม stack พื้นฐานตนเอง 5% สะสมได้ 15% ตรงนี้ เหมือนมันจะได้ถาวรเว้ยแม้ว่าสัญลักษณ์นักล่ามันจะหายไปแล้วก็ตาม เหมือนที่ดูในบอสนกเมื่อกี้คือสัญลักษณ์นักล่ามันหายไปแต่ว่า stack ที่เพิ่มขึ้น 3 ครั้ง 15% น่ะอยู่ถาวรเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าก็น่าจะโอเคอยู่นะโอเค อ่ะลองดูไหม ชั้นแรกก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร โอ้500,000เลยแล้ว เฮ้ยทำไมโจมตีหมู่มันแรงกว่าอาร์เธอร์เคออสกันนะ โอเค ซ้ำปะครับบานในมา PVP 2ช่องอย่างตึงนะครับ ผมสงสัยอีกอย่างนะครับถ้าตัวละครเรามีอัตลักษณ์ทำให้อีกฝ่ายติด debuff ถ้าตัวละครนั้นอยู่ช่อง sup เวลาลง PVP อีกฝ่ายจะติด debuff ไหมครับหรือต้องเอาลงช่อง main ถึงจะติด debuff มันแล้วแต่ตัวละครเพราะว่าตัวละครหลายตัวละครนะครับจริงๆมันจะมีให้อ่านอยู่ว่า passive มันนะครับ ใช้กับช่อง sup ได้หรือเปล่า ยกตัวอย่างง่ายๆเร็วๆเลยนะ เหมือนตัวละครตัวนี้ครับมันสามารถเอาไหนวะ ไม่มีแฮะเดี๋ยวค่อยยกตัวอย่างแล้วกัน <laughs> โอเคขอเล่นก่อนนะครับนะถ้างั้น แปะไปแล้วก็บันโจมตีหมู่ไปเลยตามด้วยแลนสล็อตครับผมแล้วก็อาร์เธอร์ให้จบๆไป โอ้ย มันแอบแรงนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ได้อยู่นะ ก็ one turn kill ทุกช็อตอะเอาง่ายๆอ่ะลองดูก่อน เห็นปะ stack มันนะครับ stack มันอะขอแค่เราแปะสัญลักษณ์นักล่าให้บอสครบ3รอบ ขอแค่เราแปะสัญลักษณ์นักล่าให้บอสครบ3รอบเราจะได้ stack เพิ่ม 15% มาถาวรเลยเว้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าถาวรเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เราขึ้นมาชั้น3ใช่ปะเราแปะ debuff ไปอ่ะ2อันเองแต่ว่า stack ของมันอ่ะหรือการ buff ของมันอ่ะ ขึ้นมาเป็น3รอบแปลว่า stack มันเพิ่มถาวรใช่ damage 70,000ผมว่าเยอะมากๆเยอะกว่า กลายเป็นว่า stack ของมันเยอะเยอะมากๆนะครับ 15% นะ ด้วยความที่มันเพิ่ม stack จากทีมมนุษย์ด้วยแหละทำให้ตัวมันค่อนข้างที่จะ ผมว่าค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่องอยู่นะ อ่ะลองดูว่าปาดครั้งเดียวจะไปเลยหรือเปล่า แต่คิดว่า ไม่น่าไปหรอก <laughs> อ่ะแต่ลองดูก่อนไหม อันนี้คือเก่งมากไหมครับยังครับยังไม่อู้ 1.3 ล้านเลยเหรอพี่เป็นล้านเลยเหรอ เฮ้ยมันก็เก่งอยู่นะ คือประเด็นคือทีมมนุษย์อ่ะเป็นทีมที่ตอนนี้มันสามารถ buff stack ตัวเองได้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เธอร์ที่เพิ่ม stack พื้นฐานให้มนุษย์ใช่ปะไม่ว่าจะเป็น ในตัวของ อะไรเรียกในตัวของหมอปลาก็ buff stack ให้ได้นะครับ ตามด้วยถ้าเราเปลี่ยนเจ้าตัวแลนสล็อตเป็นตัวเขาเรียกนะ เป็นตัวอื่นที่ buff stack อะมันก็จะ stack เพิ่มขึ้นไปแต่ว่าเจ้าตัวบันน่ะ เจ้าตัวบันมันได้ stack จากเพื่อนร่วมทีมแล้วใช่ไหม แต่ตัวมันเองอ่ะก็สามารถเพิ่ม stack อีก 15% ทำให้เวลาเราเล่น PVE หรือว่าเราเล่น PVP อ่ะ ไม่นับ PVP ดีกว่าเพราะมันได้ยากนะแต่ว่า PVE อ่ะตัวมันเองสามารถ stack เพิ่มขึ้นอีก 15% แปลว่า stack ของมันอ่ะจะมากกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงนึกออกไหมไม่หน่อยแหละ 15% ก็ถือว่าเยอะอยู่นึกออกไหม โอเค แล้วประเด็นคือการเพิ่ม stack 15% มันถาวรไง ผมก็คิดว่ามันไม่แปลกหรอกที่มันจะแรงกว่าชาวบ้านเขาในทีมเนี่ยเนาะ เฮ้ยโอเคอยู่ แต่ต้องลองดูชั้น3ดูข้อเสียอย่างเดียวของบันก็คือเวลาขึ้นชั้น3เนี่ยเจ้าตัวการ์ดลด stack หรือว่าลด stack พื้นฐานของบันเนี่ยมันไม่สามารถใช้กับบอสหมาได้เว้ย หรือว่าไม่สามารถใช้กับบอสทุกบอสได้ประเด็นอันนี้อย่างเดียวเลย อ่ะมาลองดู อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หมูชะเอม
อันนี้เก่งไม่มากเลย <laughs> ก็เก่งอยู่ดูดิมันปาด500,000อ่ะมันเยอะกว่าชาวบ้านเขาว่า เวอร์ไปนะครับใส่อุปกรณ์อะไรครับทั้ง PVE และ PVP ครับผมPVE แน่นอนว่าใส่โจมอยู่แล้วครับใส่โจมอยู่แล้วเนาะ ลองปาดดูแล้วกันไหม เนี่ยสังเกตปะ มันขึ้นเลข2แปลว่ามัน stack 2รอบแล้วเว้ย damage ก็เพิ่มขึ้น 60,000 แล้วเดี๋ยวพอเราขึ้นชั้น3อ่ะมันก็จะเป็น 70,000 เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าก็เอาเรื่องอยู่ stack ที่มันเพิ่มขึ้นกับ damage ที่มันเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แล้ว ในบอสชั้น2อะไรพวกนี้มันยังขโมยได้อยู่เว้ย damage ก็จะแบบโอ้900,000โจมตีหมู่นะ900,000อ่ะโอ้อาเธอร์ยังทำไม่ถึงไงคิดดูดิ เฮ้ยก็ใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อาเธอร์ยังอะเรื่อง damage อาเธอร์ยังแพ้อาเธอร์เคยังแพ้นะ ก็ถือว่าตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่ โอเค อ่ะ ถอน buff ครับผมแล้วก็ heal ไปก่อนให้ชื่นใจนะตามด้วย แปะไปหนึ่งทีแล้วก็ให้แรงสล็อตปิดท้ายไปนะ ทุกคนจำ damage เมื่อกี้ไว้นะ damage 61,000ใช่ไหมแล้วพอขึ้นไปชั้น3เนี่ยได้ stack นักล่ามาถึง มันก็จะเพิ่มเว้ย มันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ จะเพิ่ม 80,000 <laughs> จะเพิ่มเป็น 80,000 damage 80,000 ทีมมนุษย์ What แล้วแน่นอนว่าบอสเนี่ยโดนลบ stack ไป 10% เกาะหายไป 2,000 เลือดหายไป 90,000 เห็นปะ เห็นปะ ก็ เฮ้ยโอเคนะผมว่าไม่แย่นะ ไม่แย่เลยแหละ แล้วก็โอเคลองดู ผมจะใช้แต่บัลล้วนๆเลยนะ ขโมย stack มาแล้วก็ ulti ไว้ โอ้บอสชั้น2นี่หว่า <laughs> บนหัวบอสคืออะไรครับผมบนหัวของบอสคือ passive ของบันครับในการลด stack บอสครับผมเป็น buff เทานะมันเลยใช้ได้นะ โอเคมา เสียดายที่ไม่มีการ์ดฮิวแต่ก็ไม่น่าเป็นไรเนาะ โอ้โห ใช่บอสหายไปเกือบแสนถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ะมาของแท้ต้องชั้น3ครับ ว้าว ulti แรงจัง <laughs> ไม่คือบอสชั้น2มันมี cap หรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ลงหมานานแล้ว อ่ะมาสวัสดีผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยประเด็นคือข้อเสียมันคือการ์ดขโมยอ่ะมันจะไร้ประโยชน์ทันทีเว้ย มันทำให้เรา ทำอะไรยากนิดนึงว่ะ โอ้ เหี้ยต้องยอม damage มันอะ damage มันแรงนะ damage มันแรงแรงเอาเรื่องเลยอะผมว่า damage ผมให้มันเลยว่ะ เรื่อง damage ของมันอะผมให้ damage บันผมให้ว่ะ แรงแรงอยู่ ไงดีวะเอาดีป่ะแปะไปก่อนดีกว่าPVP เลือดโล่เหรอครับ PVP เลือดโล่เหรอครับ แล้วแต่ดีแล้วกันนะ ถ้า PVP ผมว่ามันน่าจะใส่โจมแหละโจมน่าจะดีกว่าแต่ประเด็นคือ มันจะเปิดหลังเอาดิเปิดหลังคือทำอะไรไม่ได้เลยนะเปิดหลังคือคิดว่าน่าจะตายแน่ๆ แต่ใส่เลือดโล่ดีกว่าแล้วก็ไปนั่งปาดดีกว่าผมคิดว่ามันแรงพอที่ใส่เลือดโล่ก็สามารถปาดได้นะผมคิดว่ามันแรงพอ ลองดูแล้วกัน คิงกับบันตัวไหนทำ LR ดีกว่ากันครับผมคิงกับบันเหรอครับ คิงกับบันเหรออู้ คิงกับบันคิงกับบัน ตอนนี้เริ่มเชียร์บันอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เอาจริงตอนนี้ก็เริ่มเชียร์บันอยู่เหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่าบันก็ ลง PVE อ่ะ damage มันแรงอยู่เพราะว่ามัน buff stack ตัวเองได้ใช่ปะเพราะฉะนั้นเรื่อง damage มันพึ่งพาได้เว้ยแล้วก็สามารถแจก debuff บอสได้ด้วยแม้ว่าจะเป็นบอสชั้น3ก็ตามแต่นะครับนะ ก็สามารถแจก debuff ได้เนาะแต่ว่า buff มันก็จะหายไปแต่ถึง buff จะหายไป stack ของบันก็เพิ่มขึ้นอยู่ดีอันนี้คือเพิ่มถาวร3เพิ่มถาวร3ครั้ง ถือว่ามีข้อดีนะข้อดีใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ใส่เลือดป้องใช่ไหมครับไม่ใช่ครับผมใส่โจมนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะ ผมรู้สึกว่าผมลงแล้วมันลงได้ง่ายนะมันไม่ได้ลงยากนะ ไม่รู้ว่าดูแล้วคิดยังไงนะลองเอาทีมนี้ไปลงดูก่อนก็ได้นะครับก็คือใช้อาร์เธอร์เนี่ยอาร์เธอร์มันสามารถ stack เพื่อนร่วมทีมได้แล้วก็สามารถยั่วยุได้เนาะแล้วทำ damage ได้ด้วยแล้วก็ตามด้วยเจ้าหมอปลาหมอปลาสามารถ heal ได้นะครับเพิ่ม stack ให้ได้แลนสล็อตจะแทนด้วยป่าก็ได้จะแทนด้วยป่า5ปีก็ได้ใช้แลนสล็อตก็ได้นะครับตามด้วยบันเนาะลองเอาไปเล่นดูก่อนแล้วกันว่ามันสามารถเล่นได้ดีไหมนะถ้าเป็น ID อื่นนะครับนะแต่ว่าเท่าที่ผมเล่นเนี่ยชั้น1ชั้น2เนี่ย one turn kill หมดเลยยกเว้น phase ที่3นะที่เหลือก็โอเคอยู่